หมาเอายายๆที่ยายไหม
หมาเอาหมาไหมนี่อะไรลูกหมา
หมา
ยาย
ยายยาย
ยาย
จ๊ะ
เอ๋
เอ๋ จ๊ะเอ๋
เอ๋ ตกนะระวังตกนะคะลูก
ไหน มามามา นะหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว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 ป๊าป๊าจะไปทำงานแล้วนะคะ
อุ้ยอร่อยเลยนะเนี่ย มา
เร็วเร็วเล่นกับยายๆเล่นกับยายๆก่อนนะ
ไหนยาย น้องหมา
แจม นี่นะ คุณเอาเก็บไว้ใช้นะ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ เงินที่คุณให้ฉันทุกเดือนอ่ะฉันยังใช้ไม่หมดเลยคุณเก็บไว้เถอะค่ะ
ก็ได้จ้ะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ป๊าป๊า
งั้น เอางี้ไหมเดี๋ยวเย็นเนี้ยผมจะซื้อหมูหันมาทานกันโอเคไหม
ดีเลยค่ะ
คุณแม่ครับคุณแม่อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เอาเป็นรังนกเจ้าดังไหมครับเดี๋ยวผมซื้อมาฝาก
จ้ะขอบใจนะจ๊ะ
ครับคุณแม่ งั้นผมไปทำงานก่อนนะ
ตั้งใจทำงานนะคะ
จ้ะ ป๊าป๊าไปทำงานก่อนนะคะ
บ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบายยังไง
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายยังไงก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บส่งด้วยจุ๊บส่งจุ๊บส่งด้วย
ไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะขับรถดีๆนะคะ
จ้ะ ไปก่อนนะครับคุณแม่
บ๊ายบายยังไงคะบ๊ายบาย โอ้บ๊ายบายสิจุ๊บส่งด้วยบ๊ายบายจุ๊บส่งด้วย บ๊ายบายจุ๊บส่งไงบ๊ายบายจุ๊บส่ง
ฮัลโหล คุณกมลวันครับ ผมเห็นป้ายปิดกิจการติดที่หน้าออฟฟิศอะ มันหมายความว่าไงครับ
อ้าวคุณฟอร์ด คุณไม่รู้เหรอ บริษัทแม่ของเราเนี่ยโดนยื่นฟ้องล้มละลายแล้ว
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ ผมไม่ยอมนะครับ ถ้าแบบเนี้ย ผมจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายค่าชดเชย
คุณฟอร์ด คุณฟ้องไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ทางนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้คุณ ก็เขาอะล้มละลายแล้วนะคุณ
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณกมลวรรณ ฮัลโหลครับ ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้
พี่ฟอร์ดกลับมาแล้วเหรอคะ นี่พี่ไม่ได้ซื้อหมูหันกลับมาด้วยเหรอคะ
อ่ะฟอร์ด ไม่ซื้ออะไรอ่ะทำไมไม่บอกแม่กับแจมล่ะ นี่แม่กับแจมรอฟอร์ดทานข้าวอยู่นะ หิวแล้วอ่ะ
อ๋อ คืองี้ครับวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทานข้าวนอกบ้านครับ ไปทานภัตตาคารจีนกัน ไหนๆก็จะกินหมูหันแล้วอ่ะ กินเป็ดปักกิ่งไปด้วยเลยดีไหม
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันแต่แรกล่ะคะ ฉันกับแม่จะได้เตรียมตัวกัน
นั่นน่ะสิป่าแจมไปแต่งตัวกันเถอะ
มาเรียนแล้วมา
อยู่กับป๊าป๊านะคะ
ป๊ามาให้ยายกับแม่ไปเตรียมตัวก่อนนะคะมาเร็ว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  อ้าว ไหน อ่า
ฟอร์ด ฟอร์ด เฮ้ยใช่แกจริงด้วยอะ ไง ไม่เจอกันนานเลยนะสบายดีหรือเปล่า เออนี่ แกเป็นอะไรปะเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ มีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
ฉันท้อว่ะบี ชีวิตฉันตอนเนี้ย มันมืดแปดด้านไปหมดเลยอะ บริษัทที่ฉันทำงานอยู่ จู่ๆก็มาปิดกิจการลง ตอนเนี้ย ฉันไม่เหลืออะไรแล้วบี ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ววะ เมื่อก่อนนะ ฉันเคยเลี้ยงดูครอบครัวอย่างสุขสบาย ให้เงินภรรยาใช้ทุกเดือน
เย้
กลับมาแล้วครับ
อุ้ยคุณพ่อกลับมาแล้ว
นี่
ป๊าป๊ามาแล้วลูกจ๋า
<laughs> คุณแม่ครับ ผมซื้อรังนกของโปรดคุณแม่มาฝากด้วยนะครับ
<laughs> ขอบใจนะลูกนะ
ครับ แจม ผมซื้ออาหารทะเลของโปรดของคุณมาฝากด้วยนะ
เฮ้ยดีจังเลยค่ะ นี่ก็เพิ่งบ่นอยากกินไปเมื่อวานนี้เองอะ พี่ฟอนี่รู้ใจแจมจริงๆเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ไหนไหนเล่นอะไรอยู่คะไหนเล่นไหนป๊าป๊าดูสิ โอ
สวัสดีค่ะหรือยังหนูสวัสดีค่ะป๊าป๊าหรือยังลูกโอ้ยสนุกใหญ่เลย
นี่ ทุกคนครับ วันนี้ เงินเดือนผมออกแล้วนะครับ นี่จ้ะ นี่ของแจมนะ 40,000 บาทจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณแม่ครับนี่ของคุณแม่นะครับ 15,000 บาทครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ไหนไหนนะมาหาป๊าป๊าก่อนเร็วป๊าป๊าคิดถึงมากเลยมาหาป๊าป๊าก่อนเร็ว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 มาเร็ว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 มาเอ้าโห
ป๊าป๊าสิ ป๊าป๊าสิ
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยไหนดูซิดูซิของเล่นไหนไหนนะ ไหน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 
จ๋า
อ๋อ
เดี๋ยวแม่เอากับข้าวไปแกะใส่จานก่อนนะ
ครับคุณแม่
ยายไปแกะข้าวก่อนนะลูกนะ
ว้าวว้าวยังไงอู้
มาเร็วเร็วเร็ว ไหนดูซิดูซิ
ใครจะหม่ำยกมือขึ้น
มาหม่ำยกมือขึ้นก่อนยกมือก่อนโอ้โหนี่ไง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 นี่นี่นี่เป็ดกับกับนี่
ดักดักดักกี้
ดักกี้ดักกี้ดักกี้
ดักกี้ของใคร
ดักกี้ดักกี้ดักกี้ ดักกี้ดักกี้ดักกี้ นี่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 
ไหนปะ
นี่นี่ดักดักดักไป เอาไงดีวะ เงินก็ต้องให้แจมกับแม่ทุกเดือน เอาวะ เบิกก็เบิก กลับมาแล้วครับ
ป๊าป๊ามาแล้วลูก
ฟอร์ดนี่ ซื้ออะไรมาลูกแม่กำลังหิวพอดีเลย
วันนี้ผมซื้อต้มข่าไก่ครับแล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกย่างครับแม่ แล้วก็ผมซื้อน้ำส้มมาให้แม่ด้วยนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ไหนใครอยากกินน้ำส้มใครอยากกินน้ำส้มคะเดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวได้กินแล้วป่ะ ขอบคุณค่ะยังไงขอบคุณค่ะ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 
ขอบคุณค่ะ มาหาป้าลูก
ป๊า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  เดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะ
จ้ะ
กินไหมคะน้ำส้มไปค่ะ
ทานข้าวกันนะ ไปกับป้าไป ฉันไม่มีทางออกแล้วว่ะบี เงินเก็บที่ฉันมีอ่ะ ฉันก็ถอนออกมาหมดแล้ว หุ้นกองทุน ฉันก็ถอนออกมาหมดแล้วด้วย
ฟอร์ด แล้วทำไมแกไม่บอกเรื่องนี้กับครอบครัวแกล่ะว่าตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ตอนนี้แกตกงานไม่มีเงินชีวิตแกกำลังลำบากอยู่นะ
ไม่ได้หรอกบี ฉันไม่อยากให้ครอบครัวต้องมารับรู้เรื่องนี้อ่ะ ฉันไม่อยากให้พวกเขาต้องทุกข์ใจอ่ะ โดยเฉพาะภรรยาของฉัน แล้วอีกอย่างนะ ฉันกลัวว่าแม่ของเธอจะไม่สบายใจ เพราะฉันน่ะเคยสัญญากับแม่ของเธอว่า ฉันจะดูแลลูกสาวท่านเป็นอย่างดี ดูแลให้ดีที่สุด ท่านคงรับไม่ได้แน่ๆจากที่เคยเห็นลูกสาวของท่านใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่มาวันหนึ่ง ลูกสาวของเขาอ่ะ ต้องกลับมาใช้ชีวิตอย่างลำบาก ฉันไม่ยอมให้แบบนั้นเด็ดขาดอะบี
ฟอร์ด ฉันเข้าใจแกนะ เพราะว่า ฉันก็เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อนอะ ตอนนั้นอะฉันตกงานไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ค่อยมีใครเขารับหรอก แต่ว่าฉันก็ดูแลครอบครัวฉันเป็นอย่างดีนะ ทำให้พวกเขามีความสุข แต่พอมันมาถึงจุดจุดหนึ่ง จุดที่มันไม่ไหวจริงๆอะเราก็ไม่ควรแบกรับไว้คนเดียวหรือเปล่าฟอร์ด ฉันเข้าใจแกนะ ว่าแกก็ไม่ได้อยากให้ชีวิตแกแย่แบบนี้ใช่ไหมล่ะ แต่บางทีอ่ะ การที่แกบอกเรื่องนี้กับครอบครัวแกอ่ะมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะฟอร์ด
กลับมาแล้วเหรอคะ
เอ้าฟอร์ด ทำไมวันนี้ไม่ซื้ออะไรกลับบ้านมาเลยล่ะลูก นี่ แม่กับแจมอะรอทานข้าวอยู่นะ นี่กำลังหิวเลย
นั่นสิคะ แม่คะ หรือว่าวันนี้พี่ฟอร์ดจะพาเราไปกินข้าวนอกบ้านกันคะ
อ้าว จะพาไปกินข้าวนอกบ้านไม่โทรมาบอกแม่ก่อนล่ะแม่กับแจมน่ะจะได้เตรียมตัวแจมไปปลุกเมอรี่ปะที่นอนอยู่ข้างบนเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปเลยค่ะ
ทุกคนครับ ผมไม่มีเงินพาทุกคนไปทานข้าวนอกบ้านหรอกครับ แจม คุณแม่ครับ ตอนนี้ ผมไม่มีเงินเหลือแล้วครับ ผมตกงานได้สักพักแล้วครับ
ตกงาน
ใช่ครับ บริษัทที่ผมทำงานอยู่ปิดตัวลงครับ ตอนนี้ ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับแม่ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกเรื่องนี้กับทุกคนนะ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนคิดมาก ผมอยากให้ทุกคนอยู่อย่างสุขสบาย แต่ตอนนี้ ผมทำให้ทุกคนลำบาก ผมมันแย่ ผมมันไม่เอาไหน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แม่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเป็นสามีที่แย่ ไม่สามารถดูแลลูกสาวคุณแม่ให้สุขสบายได้ ผมต้องขอโทษจริงๆครับแม่ ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่เป็นไร ลุกขึ้นมา ฟอร์ดฟังแม่นะ ชีวิตคนเราอ่ะ มันมีขึ้น แล้วก็มีลง ที่ผ่านมา ฟอร์ดดูแลลูกสาวแม่ ดูแลแม่ เป็นอย่างดี ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ไม่เป็นไรนะพี่ฟอร์ด อย่างน้อยอะ พี่ก็ยังมีฉัน ยังมีลูกที่คอยอยู่เคียงข้างพี่นะ พี่อย่าโทษตัวเองไปเลย พี่ฟอร์ด เงินที่พี่ให้ฉันทุกเดือนอะ ฉันแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ฉันเก็บเข้าไว้ในบัญชีอะ พวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย ฉันก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอก วันๆฉันก็อยู่แต่บ้านเลี้ยงลูกอะ ฉันไม่ได้เจอใครเลย นี่นะพี่ เงินที่พี่ให้ฉันทุกเดือนอะ ฉันเก็บเอาไว้ในนี้หมดเลยนะ ฉันให้พี่นะ
ขอบใจมากนะแจม
ฟอร์ด เงินที่ฟอร์ดให้แม่ทุกเดือนอะ แม่แทบไม่ได้ใช้เลย แม่เก็บไว้ให้ฟอร์ดนะ วันเนี้ย แม่ยกให้ฟอร์ด ฟอร์ดจะเอาไปลงทุนขยับขยายหรือว่าไปทำอะไรอะ ตามใจฟอร์ดเลย แม่เชื่อว่า ลูกเขยคนเก่งของแม่ ทำได้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่
เมอรี่คะอุ๊ยตื่นพอดีเลยมาหาป๊าป๊าสิคะ
มาป๊าเลย ไหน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 
จ๋ามา
ป๊าขออุ้มหน่อยนะ คนเก่งของป๊าไหนดูสิ
พี่ฟอร์ดคะ พี่ไม่ได้ตัวคนเดียวนะพี่ พี่ยังมีฉัน ยังมีลูก แล้วก็มีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจกันอยู่นะ ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร พี่ต้องบอกพวกเรานะพี่ เพราะว่าเราอ่ะ เป็นครอบครัวกันนะพี่
จ้ะ ไหน ไหนคนเก่งของป๊า